cb500x นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ 60 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น มี Daylight 7 สีด้วยนะครับผมเปลี่ยนสีได้นะครับ ปิดเปิดได้นะครับ มีสวิตช์แยกให้นะครับ มาดูไฟ ต่ำก่อนนะครับ อันนี้แสงไฟต่ำ60 วัตต์นะครับอันนี้ไฟหน้าแสงไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวรอรถผ่านแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ จะเป็นไฟสูงนะครับ ผมก็จะแยงตานะครับ อันนี้ระดับไฟขาวไม่มีแยงตาเลยนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟพาร์ทนะครับ เป็นเหลืองล้วนนะครับ ผม เปิดขาวอยู่พาร์ทมานะครับ จะเติมเหลืองมาแบบนี้ครับ ขาวยังไม่หายนะครับ เห็นถนนปกตินะครับ แต่ถ้าขาวเหลืองเปิดแช่แบบนี้นะครับ เวลาพาร์ทจะติดแต่ไฟหน้ารถเดิมนะครับ ผมนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงสีขาวนะครับ ที่เปิดมาสว่างแบบนี้นะครับ ว่าแยงตาไหมนะครับ ผม เราหันกลับไปดูแบบขี่รถสวนทางเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ วิ่งเวลารถสวนนะครับ ก็จะเห็นไฟหน้าเนี่ย จ้ากว่าหลอดสปอตไลท์อีกครับ นะครับ อันนี้ คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ แล้วก็มีแตรบอสแท้ด้วยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงแตรนะครับ โอเคนะครับ